ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามครับ โป๊ะสายป่วงสกลนครครับ อันยองเซโยครับ แหม ปีนี้คลิปค่อนข้างจะมาช้าครับ โทรศัพท์พังครับ จื่อรหัสเข้าช่องตัวเองบ่ได้ครับ <laughs> เพิ่งกู้คืนได้ครับผม อันนี้เราก็จะมาถ่ายของหลานครับ หลานตาน้อยครับ กับน้อง กับหลานบิ๊กครับ L4018 ครับผม กับยันมา EF39 ครับผม เขาเอิ้นแก๊งนี้จะเป็นสายโหดครับ โหดแบบที่ว่าคนแรงกว่ารถครับ โอเคครับ อันนี้ก็น่าจะบ่ทันพอชั่วโมงครับ ประมาณ 2 ไร่ครับ 2 ไร่ รถบ่แรงเน้นท่อครับ คันท่อบ่ดังนี่รถมันสิบ่แรงครับ ตอนนั้นก็เล่นตมอยู่ครับ เดี๋ยวเลาะหางานให้หลานครับ โอ้ย เสียงท่อครับ โอ้ย สำนักเลยเนาะ ท่อเนาะ ยางหน้านี่ยางแข็งครับ ยางสลิกครับ หลานว่ามันจั่งเมามันครับ เบิ่งเอาเลยครับ คลิปแรกแห่งปีครับ ของปีนี้อาจจะช้าครับ ไม่ เพื่อกู้รหัสได้ครับ เฮ้ย คู่ครับ คู่ครับ EF39 เฮาครับ ลูกเสียละครับผม หลานบิ๊กครับ ลูกชายบิ๊กครับ จัดไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เต็มระบบครับ เล่นตมครับ EF39 ครับ อย่าอืดครับ อย่าอืดครับ ไถหุดครับ ไถหุดครับ เรื่อยๆ ครับ มันเบิ้ลเสียงขู่ขนาดครับ เดี๋ยวเอาไปชมท่อไทเทครับ ท่อไทเทของยันมาครับ EF39 ครับ โอ้ย ท่อไทเทครับ ซื้อมา 200,000 กว่าบาทครับ ท่อครับ ใบนี้ครับ ตอนนี้ในการเก็บมุมครับ สบายสบายครับ ห่างเยี่ยมดีครับ ดันเก็บมุมครับเอ้ยสวยงามครับ ลูกบิ๊กครับโสดครับตรงนี้ครับแก๊งสายโสดครับ ไปแล้วครับ อีกรอบนึงครับ เก็บมุมก่อนครับนิดๆครับ สูตรไผสูตรมันครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ ถอยหลังเข้ามาครับ ว่าไงคือพี่ให้มันหล่มนะครับ ให้มันจมมาละ ไปครับ EF39 เข้าไปแล้วครับเอ้ย เอ้ย แน่นอนครับ สบายสบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อฝากเข้าเบิ่งช่องโป๊ะสายป่วงสกลนครครับผมไปมั่วทั่วที่ครับแต่ทั่วถึงครับผม สโลแกนครับผมอันยองเซโยครับผม ตอนนี้เอาเบิ่ง EF39 ครับยันมาครับ ตัวนี้ก็เขาเอาหลายปีครับอยู่ในบ้านนี่ครับ ห่าง CMC ครับผม สุดครับ แน่นอนครับ ไปแล้วครับ ไปครับให้ลมนี่แก ให้ที่ชอบลมเนี่ยเอา EF39 ลงนะครับ ยังให้บลมเอาตัว 40 ไปพุ่นครับ L40 ไปให้ทั้งพุ่นครับ แล้วให้ EF39 ต้องเจอของครับ แรงครับแรงครับแหมสังเกตครับ ไปแล้วครับ มาแล้วครับ สบายสบายครับ ตรงแรกก็บนาลมแล้วครับ แค่ลงจมมิดล่อสิครับ เอาเรื่องครับ ค่อนข้างจะไทยเลยครับ เอาห้อยเก่าไว้แล้วครับต้องเดินห้อยใหม่ครับ ไปครับ ค่อนข้างจะบวมครับสองให้ครับ เลิกเลิก กินเลิกครับ มันเลยอืดครับ กินหลายครับ เอาครับผม จัดไปครับ ลุ้นครับ สองคันนี่ไผสิล้มครับ สองไฮ่นี่ครับ CMT 1,500 ครับ ใส่ 1,500 ครับผม ตัวนี้ 1,500 ครับ ตัวคุณ L40 ครับ ตัวนั้น 1,600 ครับ อันนี้ 1,500 ครับ อันนี้ L40 ครับ บ่ย้านจมครับ มาสองคันครับ มันจมก็อีกสองคันอยู่บ้านครับ ไปแล้วครับ โอ้ย เจอเหนื่อยๆครับ ลื่นๆครับ เป็นไดครับ รอดบ่รอด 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 เอ้ย เหนียวครับ เหนียว มันบ่มีน้ำครับ มีน้ำกระเทินครับ มันเลยเป็นแบบนี้ครับ ในการปรับครับ อ๋อ มาปรับครับ อีส้มเล่นตมครับ สิลุ้นว่าจมบ่จมครับ ทงนี้อยากจมอยู่นะครับ จมย้อนหล่นแรงเนี่ยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามครับผม โป๊ะสายป่วงสกลนครครับ ไปมั่วทั่วทีปแต่ทั่วถึงครับ ยังสิอยู่ครับผม ห่างหายไปนานครับ 6-7 เดือนครับ อย่าเพิ่งลืมกันครับ เข้ามาชม เข้ามาเบิ่งกันได้ครับ ครับ ฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายเป็นยันมาครับ EF39 ครับผม เอ้ย ว่ามันลงสนามครับ เล่นตมไปเล่นๆครับ ข้างล่างก็ขนาด ไอเทครับ ฝากเลยครับเด้อ ใครสนใจติดต่องานได้ครับ เสี่ยตาน้อย